ทำไมจู่ๆผมถึงร่วงเยอะผิดปกตินะครับร่วงทีวันละ สองร้อย สามร้อย เส้น ต้องบอกงี้ครับว่าผมปกติคนเราครับร่วงวันละประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้น จะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ถ้าขึ้นไประดับ สองร้อย สามร้อย เส้นเนี่ยถือว่าผิดปกติแน่นอนนะครับสาเหตุนะครับถ้าเกิดกระทันหันแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในเรื่องของการที่เราใช้แชมพูที่มีสารเคลือบเส้นผมมานานนะครับพวกสารเคลือบเส้นผมพวกนี้มันเป็นสารที่ล้างออกยากเพราะฉะนั้นเวลามันไปโดนหนังศีรษะมันก็จะล้างไม่ออกพอมันสะสมไปนานๆนะครับจนถึงวันหนึ่งรากผมมันไม่ไหวแล้วมันก็จะหลุดร่วงมาแบบกระทันหันเลยแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยหรือว่าบางครั้งนะครับบางคนที่ลดน้ำหนักลงมาเยอะๆทันทีเนี่ยอันนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่าโปรตีนในร่างกายมันจะขาดหรือว่าบางคนเครียดนะครับความเครียดเนี่ยก็จะทำให้ผมร่วงได้หรือแม้แต่กระทั่งการไปยืดย้อมผมนะครับหนังศีรษะโดนสารเคมีอาการเหล่านี้ครับที่จะทำให้ผมร่วงแบบเฉียบพลันก็ต้องลองดูว่าของเราเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับบางคนก็กินอาหารไม่ดีนะครับกินอาหารแบบไม่ได้ช่วยในเรื่องสุขภาพเลยกินแต่พวกจังฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องลองสังเกตดูนะครับว่าเกิดจากสาเหตุไหนยังไงก็ตามถ้าใครที่มีปัญหาผมร่วงแบบฉับพลันนะครับสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมช่วยวิเคราะห์ให้ครับ